สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับจะนำเสนอไอเดียการใช้งานเจ้า ChatGPT เพื่อ generate พวก command หรือ code ที่จะนำไป config local user ในระบบต่างๆ ให้เรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Linux Cisco IOS FortiGate SonicWall หรืออื่นๆอีกมากมายนะครับ แล้วแต่เราจะไปประยุกต์ใช้งานนะครับ โดยจะให้ ChatGPT เนี่ยทำการ generate นะ password ที่เป็น strong password ของแต่ละ user ให้เราด้วยครับ หลังจากเข้าเว็บของ ChatGPT แล้วก็ทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะป้อน prompt ก็ต้องกำหนดโจทย์ที่เราต้องการออกมาก่อนนะครับ ในที่นี้สมมุติว่าเรายังไม่มีรายชื่อ username เลยนะครับ เราก็แค่อยากให้ ChatGPT เนี่ยทำการ generate ขึ้นมาเพื่อให้เราเอาไปใช้ใน lab test นะครับ เดี๋ยวเราจะให้เจ้า ChatGPT เนี่ยทำการสร้าง user ทั้งหมด 10 user name นะครับ โดยผมได้เตรียม prompt ไว้เรียบร้อยแล้วก็ copy มา paste เลยนะครับ อธิบายนิดนึงนะครับ ก็คือบอกว่า generate นะครับ 10 unique username นะครับ แล้วก็ password เป็นแบบ randomly strong password นะครับ ทีนี้ส่วนของ username เนี่ยจะให้เป็น lower case ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ตัว username นั้นเกิดจากการรวมนะครับ ชื่อผลไม้ 2 ชนิดเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็โดยความยาวนะครับ จะต้องน้อยกว่า 10 ตัวอักษร ทีนี้มาถึงส่วนของ password บ้างก็คือให้ยาวทั้งหมด 16 ตัวอักษร แล้วก็เดาได้ยากนะครับ นอกจากนี้แล้วจะต้องมีนะครับ special character นะครับ ตามนี้นะครับ ซึ่งจะไม่ได้ใช้ special character ทั้งหมดบนคีย์บอร์ดนะครับ เพราะว่าบางตัวเนี่ยมันก็จะไป conflict กับระบบที่เราจะเอา password นี้ไปใช้นะครับ ผมก็เลยใส่ไว้แค่นี้พอนะนอกจากนี้แล้วก็กำหนดไปว่าจะต้องไม่ relate กับ username ด้วยนะครับ ก็ทำการกดส่ง prompt ของเราขึ้นไปนะครับ เขาก็จะ generate username และ password นะครับที่เป็น complex password ให้เราแล้วนะครับ โอเค ทีนี้สมมุติว่าเราอยากได้ format นะครับของ username password เป็น username colon password นะครับ เราก็สามารถสั่งเจ้า ChatGPT นะครับว่า โอเค provide them ใน format นะครับ username colon password นี้นะ กดส่งนะครับ เขาก็จะเอาทั้ง username และ password มาประกอบให้ได้ format ตามที่เราต้องการนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็น format ที่ใช้กับคำสั่งนะครับ change password นะครับ ก็คือเราเอา username password นะครับที่เป็น format เมื่อสักครู่นะครับมาใส่ลงไฟล์นะครับ แล้วก็สั่งคำสั่งลักษณะนี้นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถเปลี่ยนนะ password ของหลาย ๆ user ได้พร้อมๆกันเลยนะครับ ก็คือเรา copy เนี่ยมาทั้งหมดนี้เลยนะครับ ใส่ลงในไฟล์ไฟล์เดียวกันนะครับ แล้วก็รันคำสั่ง change password ไป นะฮะ ทีนี้สมมุติว่านะครับ เราต้องการจะให้ตัว ChatGPT นะครับ generate คำสั่งสำหรับสร้าง user account บน Linux นะครับ แล้วก็สั่งไปว่า provide Linux command to create this user แล้วก็ส่งไปนะครับเขาก็จะ generate command ขึ้นมา แล้วสามารถจะ copy ไป paste บน command line ของ Linux ได้เลย แต่ทีนี้สมมุติว่า command แบบนี้นะครับ ผมอยากให้เขา revise นะครับ ก็คือเปลี่ยนนะฮะไม่อยากได้ command ลักษณะนี้ ผมสามารถไปที่ prompt ของผมนะครับ คลิกไปตรงดินสอนะครับ แล้วก็ submit ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเขาก็จะ generate command ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเราก็ลองดูครับว่าพอใจแล้วหรือยังนะฮะ สมมติยังไม่พอใจผมก็กลับขึ้นไป แล้วก็ให้มัน generate ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ จนกว่าจะได้แบบที่ผมพอใจนะครับ เนี่ยโอเค สมมุตินะครับว่ายังไม่พอใจนะครับ เราก็สั่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ กด submit อีกทีหนึ่งนะครับ ให้เขา generate ขึ้นมานะครับ ก็จนกว่าเราจะพอใจนะครับ
A few minutes later.
หลังจากให้ ChatGPT นะครับ generate คำสั่งวนซ้ำหลาย ๆ รอบจนได้คำสั่งที่ผมชอบแล้วนะครับ ผมก็ copy นะครับ แล้วไปวางใน command prompt ของ Linux นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เช็คดูนิดนึงว่า user ได้สร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเป็น user คนนี้ละกันนะครับ ก็ cat นะครับ etc/passwd นะครับ ไป grep ดูว่ามี user คนนี้ในไฟล์ password หรือยังก็มีแล้วนะครับผม โอเค ทีนี้กลับมาที่ ChatGPT นิดหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าผมใช้ไปทั้งหมด 13 รอบนะครับ แต่ทีนี้ผมสามารถสวิตช์กลับไปดูคำตอบของ ChatGPT ในรอบก่อนๆได้นะครับ โดยการกดตรงเครื่องหมายนะครับก่อนหน้าและถอยหลังนะครับอย่างเช่นรอบที่ 12 รอบที่ 11 ไล่ไปเรื่อยๆ ได้เลยครับผมนะฮะก็จะ gen หลายรอบนิดนึงนะครับนะแล้วก็สามารถย้อนกลับไปได้เหมือนกันนะครับ โอเค โอเค ขอเคลียร์ ChatGPT นะครับ ขึ้น topic ใหม่นะครับ สมมุติแล้วกันนะครับว่าเราจะ generate นะครับ password ให้กับ VPN user นะครับ ตั้งแต่ VPN user 01 จนถึงVPN user 10 นะครับ เราจะใช้ prompt ประมาณนี้นะครับ ก็คือ generate randomly strong password for username นะครับ VPN 01 ถึง VPN 10 อันนี้คือกรณีที่เรา จะให้เขาสร้าง password ให้กับ user เรียงกันเลยครับนะตั้งแต่ VPN 01 จนถึง VPN 10 นะครับ โดยนะความยาว password 16 ตัวอักษรนะครับ แล้วก็ password จะต้องมี special character ตามนี้นะครับนะไม่ relate กับ username อ่ะโอเค เราก็ให้เขาสร้างขึ้นมานะครับ หลังจากตรงนี้นะครับ สมมุติต่อไปครับว่าเราอยากให้เขาแสดงในรูปแบบของ CSV format นะครับ แล้วก็พิมพ์ provide in CSV format นะครับเขาก็จะสร้างเป็น CSV format ให้เรานะครับ ก็คือมี คอมมาคั่นนั่นเองนะครับ ทีนี้ต่อครับนะสมมุติว่าเรามีโค้ดตัวอย่างแล้วกัน เช่น นะฮะ ของ FortiGate เราจะใช้ คำสั่งประมาณนี้ครับ ในการ config local user บน FortiGate นะครับ เพื่อ จะไปใช้ในเรื่องของการเชื่อมต่อ VPN นะครับนะฮะโอเค กลับมาที่ ChatGPT นะครับ เราก็บอก ChatGPT ว่า โอเค จาก user password ที่เขา generate ขึ้นมาให้เรานี่นะ สำหรับ VPN user 01 จนถึง VPN user 10 เนี่ยนะครับ ให้เขา นะครับ apply เข้ากับนะครับ ตัวอย่างของ configuration นะครับ ตามนี้นะครับนะโอเค อุ้ย โทษทีครับนะฮะเคาะเร็วเกินไปหน่อยก็ edit นิดนึงนะครับ นะฮะเคาะตกบรรทัดลงมานะครับ ก็ copy นะฮะแล้วก็ paste ลงไปนะครับ นะฮะผมก็ให้ตัวอย่างนะครับ configuration ของเจ้า FortiGate ไปแล้วนะครับ ก็บอกให้เขาทำการ config นะครับ โดย replace ส่วนของ AXX เนี่ยเป็น password ที่ generate ขึ้นมาก่อนหน้านะครับอ่ะแล้วก็ save แล้วก็สั่งให้มันทำนะครับ เขาก็จะ generate ขึ้นมาให้เรียบร้อยเลยครับนะฮะ อันนี้ก็เป็น ตัว configuration ที่ generate ขึ้นมานะครับ เราสามารถจะ copy นะครับไป paste บนคอนโซลของ FortiGate เพื่อสร้าง local user VPN 01 จนถึง VPN 10 ได้เลยนะครับ ทีนี้สมมุติว่านะครับเปลี่ยนใหม่นะครับ บอกเอางี้ ผมมี JSON code นะครับ ยกตัวอย่างละกันเป็น SSL VPN ของเจ้า sonicwall SMA 500V นะครับ ตัวอย่างโค้ดก็ประมาณนี้นะครับนะเป็นโค้ดของ JSON นะครับในการ config ตัว local user นะครับ อย่างเช่น VPN 01 นะครับ แล้วก็ password นะครับ VPN 02 แล้วก็ password ผมก็ copy นะครับตัวอย่างโค้ดนะครับนะ อ๋อผมต้องใส่ prompt ก่อนนะครับ ก็ apply below JSON code นะครับ แล้วก็ copy code มาใส่นะครับกดส่งนะครับ เขาก็จะ generate นะครับให้เรานะครับ ทีนี้เราสามารถจะ save นะครับ สิ่งที่เขา generate ขึ้นมานะฮะตัว JSON ตรงนี้นะครับ ลงไฟล์แล้วก็อัปโหลดขึ้นไปนะครับบน ตัว sonicwall SMA 500V นะครับ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งสร้าง User ทีละคนเองนะครับ ไม่ต้อง มา gen password แล้วมาใส่ manual ทีละคนทีละคนนะครับ ก็ให้เขาทำเป็น JSON ไฟล์แล้วอัปโหลดทีเดียวเลยนะครับ ทีนี้ต่อมาสมมุติว่า เอ้ย ผมไม่ได้มีชื่อ username VPN 01 จนถึง 10 ผมมีชื่อ user ตัวอย่างแล้วกันผมไป generate มาจากเว็บนี้นะครับ เขาก็จะมีเว็บในการ generate user นะฮะสมมุติว่า generate user ที่ความยาวประมาณ 8 ตัวอักษรนะครับแล้วก็ กด generate นะครับนะ ก็จะ copy นะครับ user ที่ได้ออกมาตรงนี้ไปใช้งานได้ครับนะอาจจะ generate ใหม่อีกทีนึงก็ได้นะครับ โอเค ตรงนี้นะฮะ อ่ะสมมุติแล้วกันนะครับว่าเอาละนะ ผมมีรายการ user มาแล้วนะครับ เช่นนะครับ user กลุ่มนี้นะครับเป็นชื่อตามนี้เลยนะฮะ อาจจะเป็น user ของแต่ละแผนกอะไรพวกนี้นะครับนะ มีรายชื่อ user อยู่แล้วนะครับนะผมก็ไปบอกกับ ChatGPT ครับว่า โอเค ช่วย generate นะครับ ตรวจให้กับ user ต่อไปนี้หน่อยนะครับ โดยที่ผมก็ใช้คำสั่งเหมือนเดิมเลยครับว่า โอเค generate ให้กับ below user นะแล้วก็เงื่อนไขของ password เหมือนเดิมกับก่อนหน้านี้เลยนะครับ ทีนี้ผมก็ copy นะครับชื่อ user นะครับมาใส่แล้วก็ submit นะครับให้เขา generate ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ generate ขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้ว ต่อครับนะอย่างที่บอกว่าเราอยาก ได้ JSON code เพื่อจะได้ อัปโหลดนะครับ รายชื่อ user และ password กลุ่มนี้ขึ้นไปในตัว sonicwall นะครับ SMA 500V นะครับ ผมก็บอกโอเค apply previous JSON code นะครับ ก็ submit ไปนะครับ อ่ะคราวนี้เขาก็จะสร้างนะครับ JSON code นะครับ ขึ้นมาให้เราละ หรือไป apply กับ config ของ FortiGate นะครับ ก็ apply to นะครับ previous นะครับ sample code for configuration นะครับ นะครับผมตอนนี้ก็ได้ config สำหรับ local user password นะครับ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเรามี Cisco IOS นะครับ แล้วเราอยากจะให้เขา generate นะครับ local user นะครับ ที่มี password นะครับ เป็น secret password ของ Cisco iOS ให้เรานะครับ เราก็พิมพ์นะครับคำสั่งคล้ายๆกันให้ตัวอย่างเข้าไปคล้ายๆกันนะครับ กับที่ผมทำกับ FortiGate ทำกับเจ้าตัว sonicwall SMA 500V นะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็มาสาธิตให้ดูถึงวิธีการใช้งาน ChatGPT เพื่ออำนวยความสะดวกเราในการ config อุปกรณ์นะครับ ทางด้าน Security ต่างๆนะครับหรืออุปกรณ์ทางด้าน Network นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ